สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพิชภาราศีชื่อเล่นชื่อสตางค์ค่ะ
ชื่อนายณัฐพงษ์ โอนแก้ว อยู่ชั้นม หกทับห้าครับผม
ชื่อนางสาวธีรพรศรีทาสัง อยู่ชั้นม หก ค่ะ
อยากไปเรียนนิติศาสตร์ค่ะ
อยากเรียนคณะจิตวิทยาครับ
เภสัชค่ะ
อยากเป็นเชฟค่ะ
นักร้องค่ะ
หมอลำค่ะ ล้อเล่นนะคะ อยากเป็นหมอชุมชนค่ะ ไหวค่ะ
ไหวค่ะ ไหวค่ะ
ไหวครับ
หนูว่าหนูทำได้นะคะ ถ้าให้หนูทำ
เลยอนุกูลวิทยาค่ะ
โรงเรียนเลยอนุกูลวิทยาค่ะ
โรงเรียนเลยอนุกูลวิทยาค่ะ
ที่โรงเรียนเลยอนุกูลวิทยา
ทุกความฝันเป็นไปได้เพราะมีอยู่ที่หนึ่งที่จะพาคุณเข้าไปใกล้ความฝัน
โรงเรียนเลยอนุกูลวิทยา โรงเรียนที่จะสร้างให้นักเรียนและบุคลากร มีความยิ้มง่ายไหว้สวย
วันนี้พวกเราจะพาทุกคนไปสัมผัสทุกซอกทุกมุมของโรงเรียนเลยอนุกูลวิทยา
ถ้าคุณพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลย
โรงเรียนเลยอนุกูลวิทยา ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ตั้งอยู่ที่ตำบลนาอาน อำเภอเมือง จังหวัดเลย เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ อยู่ในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา เลยหนองบัวลำพู
มีพื้นที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ไร่ สองงาน ห้าสิบสอง ตารางวา มีอาคารเรียนสี่อาคาร หอประชุม ห้องสมุด และห้องปฏิบัติงานอื่นๆ
โรงเรียนของเราทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกค่ะ
สีประจำโรงเรียน สีแสดดำค่ะ
และต้นไม้ประจำโรงเรียนของเราคือต้นทองกวาวค่ะ
และนี่คือแผนการเรียนของโรงเรียนของเราที่จะพาคุณเข้าใกล้ความฝันไปอีกขั้นค่ะ ม.ต้น ห้องเรียนวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ ห้องเรียนคณิตศาสตร์ ภาษา ห้องเรียน Gifted ที่เน้นแผนการเรียนวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และภาษาอังกฤษค่ะ ห้องเรียน Mini English Program หรือห้อง เอ็ม อี พี และห้องเรียน จี แมท ที่เน้นคณิตศาสตร์โดยเฉพาะค่ะ
ม.ปลาย หนึ่ง ห้องเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ สอง ห้องเรียนคณิตศาสตร์ภาษาอังกฤษ สาม ห้องเรียนคอมพิวเตอร์ภาษาอังกฤษ สี่ ห้องเรียนพิเศษ คณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม SMTE ห้า ห้องเรียนวิทยาศาสตร์พละศึกษา
เมื่อเรามีแผนการเรียนที่ใช่ วิชาที่ชอบ มาดูกันว่าโรงเรียนเลยอนุกูลวิทยา สามารถ support ความฝันของเราให้เป็นจริงได้อย่างไรค่ะ
และจากแผนการเรียนที่เข้มข้น ให้นักเรียนได้ลองปฏิบัติและเรียนรู้จริง จึงส่งผลให้นักเรียนของเราได้รับรางวัลและสร้างชื่อเสียงทั้งในไทยและต่างประเทศ
เท่านี้ก็สามารถการันตีได้แล้วว่าที่นี่มีการศึกษาและบุคลากรที่มีคุณภาพ แต่ยังไม่พอเราจะให้ผอ.มายืนยันให้อีกหนึ่งเสียงค่ะ
ครับใช่แล้วครับ โรงเรียนของเรานั้นจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรฐานสมรรถนะ โดยมุ่งเน้นพัฒนาผู้เรียนให้มีสมรรถนะตาม หลักสูตรโรงเรียนมาตรฐานสากลภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีผลการจัดการเรียนรู้ตามฐานสมรรถนะ และที่สำคัญก็คือเรามุ่งเน้นให้ผู้เรียนนั้นมีคุณธรรมจริยธรรม ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และมุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีแหล่งเรียนรู้ที่ทันสมัย เหมาะแก่การเรียนรู้และเอื้อต่อการเรียนรู้ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะพัฒนาครูให้เป็นครูมืออาชีพ มีการพัฒนานักเรียนอย่างต่อเนื่อง และสร้างภาคีเครือข่ายที่เข้มแข็ง ในชุมชนและสังคม เพื่อพัฒนาประเทศชาติต่อไปครับ เพราะทุกความฝันเป็นไปได้จริง ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนเลยอนุกูลวิทยาครับ